ดร.โสพลได้ เปิดเผยถึงตัวเลขหลังจากที่มีการ ประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ในไทยเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่า ตัวเลขราคาที่ดินราคาอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดิน ในกรุงเทพมหานครเนี่ยกลับแพงขึ้นฮะ หลังจากที่น้ำท่วมไปแล้วเนี่ยนะฮะหลายคนอาจจะคิดว่าราคาของอสังหาริมทรัพย์ในกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของเราเนี่ย จะตกลงไปแต่ว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะฮะถ้าคุณไปดูเอาพื้นที่เอาที่แพงที่สุดเลยแล้วกันนะฮะ ราคาที่ดินที่ แปลงที่มีราคาสูงสุดเนี่ยอยู่บริเวณสยามพารากอนนะฮะห้างสรรพสินค้าชื่อดังสยามพารากอนสยามสแควร์ใกล้สถานีรถไฟฟ้าชิดลมบริเวณใกล้สถานีรถไฟฟ้าเพลินจิตนะฮะส่วนนั้นแพงทั้งนั้นนะฮะแพงที่สุดนะฮะ พื้นที่ที่พูดง่ายๆมีเกือบที่จะมีการ ชุมนุมบางส่วนมีการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงในปีที่แล้วเนี่ยนะฮะแสดงว่า ราคาที่ดินนั้นไม่ได้คำนึงถึงความเสี่ยงทางการเมืองนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะแสดงว่าความเสี่ยงทางการเมืองไม่เกิดขึ้นบ่อยก็เลยไม่สะท้อนออกมาในราคาที่ดินที่ตกลงไป ราคาที่ดินกลับสูงขึ้นในบริเวณต่างๆเหล่านี้ที่ผมพูดถึงประเมินได้เนี่ยสูงขึ้นกว่าปีที่แล้วถึง สอง แสนบาทต่อตารางวาสูงขึ้นมาร้อยละสิบเจ็ด สูงขึ้นมา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยถ้าคุณไปดูที่ดินบริเวณสยามพารากอนสยามสแควร์ บริเวณนั้นราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนบาท ต่อตารางวา นะฮะ ตัวเลขในปีนี้หนึ่งล้านสี่แสนบาทต่อตารางวาขึ้นมา สองแสน คราวนี้ นั่งดูตัวเลขนี้อาจจะบอกเอ้ยมันแพงขนาดไหนมันแพงมากๆฮะ ห้าร้อยหกสิบล้านบาทต่อไร่ นะนั่นคือแพงที่สุดในประเทศไทยก็แพงที่สุดในกรุงเทพมหานครก็คือแพงที่สุดในประเทศไทย อยู่ใจกลางเมืองนะฮะมีรถไฟฟ้าแล่นผ่านสะดวกต่อการสัญจรไปมาแล้วก็อยู่ใกล้ศูนย์การค้าชั้นนำ สะดวกต่อการเดินทางนะฮะถ้าจะมีจุดอ่อนในการประเมินถึงราคาของอสังหาริมทรัพย์ในที่นี้ก็คงจะเป็นความเสี่ยง ที่เกี่ยวกับ ทางการเมืองและการชุมนุม ดูจากน้ำท่วมคราวนี้น้ำก็ท่วมไม่ถึงบริเวณนี้ด้วยเพราะฉะนั้นราคาก็สูงตามความเสี่ยงที่มีน้อยต่อปัญหาอุทกภัยธรรมชาติถ้าเปรียบเทียบกับพื้นที่ทางฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตกและทางฝั่งตอนเหนือของเมืองหลวงของเรา รองลงมาเนี่ยนะครับที่ดินที่มีราคาสูงรองลงมาจะอยู่ติดกับถนนวิทยุถนนสีลมถนนราชดำริบริเวณใกล้สถานีรถไฟฟ้าในแถวๆนั้นราคาประเมินได้ตารางวาละละหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท ส่วนแถวติดถนนสุขุมวิทช่วงต้นนะครับแถวอาคารไทม์สแควร์ตลอดแนวถนนสาทรเนี่ยอันนี้จะรองลงมานะฮะตารางวาละหนึ่งล้านบาท ณเวลานี้ถ้าคุณไปดูตัวเลขของธนาคารประเทศไทยแล้วคุณย้อนกลับไปดูถึงราคาอสังหาริมทรัพย์ในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่ได้เป็นช่วงขาลงเลยนะฮะ แล้วการที่ราคาอสังหาค่อยๆปรับขึ้นมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาในแบบที่ไม่ก้าวกระโดดจนเกินไปเนี่ยมันเริ่มพิสูจน์ให้เห็น ว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์ของไทยนั้นได้ค่อยๆฟื้นตัวมาอย่างยั่งยืน ย้อนกลับไปในปี สี่สิบ ซึ่งมีวิกฤตขั้นรุนแรงนะฮะ ฟองสบู่แตก สี่สิบ มาจนถึงตอนนี้ได้มีความวิวัฒนาการอย่างค่อยเป็นค่อยไปในแบบที่น่าพึงพอใจทีเดียวสำหรับคนที่อยู่ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ผมแค่นั่งคิดว่ามันก็สะท้อนให้เห็นเหมือนกันอย่างสถานการณ์น้ำท่วมในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยว่าพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมเนี่ยราคาก็สูงกว่าจริงๆนะแสดงว่าบางพื้นที่มันก็ปลอดภัยมากกว่าแล้วก็น่าลงทุนมากกว่า แต่ว่าในที่นี้ถึงแม้ว่าสยามสาทรสีลมเนี่ย ปลอดภัยจากน้ำท่วม เหนือไปกว่าพื้นที่อื่นๆในกรุงเทพมหานครเนี่ยแต่ความเสี่ยงทางการเมืองเวลามีการชุมนุมอันนี้ยังไม่แน่ซึ่งผมเชื่อว่าตัวเลขนี้เขายังไม่ได้ประเมินถึงความเสี่ยงที่เกี่ยวกับการชุมนุมทางการเมืองเข้าไป หรือแม้กระทั่ง การก่อการร้ายซึ่งการก่อการร้ายส่วนใหญ่ในประเทศนี้มีปัญหาการก่อการร้ายเนี่ยจะเกิดขึ้นแถวแถวที่มีศูนย์กลาง ทางธุรกิจแบบที่ราคาที่ดินแพงแบบที่สรุปในวันนี้